เข็มขัดแท้ด้วยพลาสติก
หนังดีหนังดี
หนัง ก้าวไกล
ไม่เอาไม่สัมภาษณ์ ว่าไง สั่งการไปหมดแล้วนะเตรียมรับหมดแล้ว
น้ำในเจ้าพระยาดูแล้วแนวโน้มจะสูงขึ้น
ก็เราเตรียมรับไว้หมดแล้วนะ ก็ผมให้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะถามอะไรซ้ำซาก นะ
ขอถามกรณีสี่ป
โอ้ยก็นายกบอกแล้วเมื่อวานนี้ผมคุยกันก่อนแล้วนะ
สบายใจขึ้นไหมครับ
ก็สบายใจไม่มีอะไรเนี่ย
ในพรรคพลังประชารัฐดูแล้ว
ไม่มีอะไร
ท่านค่ะท่านนายกขอบคุณพรรคพลังประชารัฐที่จะเสนอท่านนายกเป็นนายกต่อ
อ้าว
ไว้วางใจท่านนายกในการเป็นแคนดิเดตนายก
ก็นายกบอกแล้วก็นายกบอกก็คุยกันแล้วนะจบแล้ว
ชื่อเดียวหรือเสนอมากกว่าหนึ่งชื่อคะนายก
เรื่องของผม
อันแน่
ท่านคะเราเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่อง8 ปีก็จำเป็นมันเป็น
อันนี้เป็นเรื่องของไม่รู้ต้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ไม่เกิดความกังวล
ไม่กังวลอ่ะเรื่องดู
นี้กลับมาเรื่องสี่คนนิดนึงค่ะ ถึงแม้ว่าจะสำเร็จแล้ว แต่ถึงว่าก็เป็นประธานคณะกรรมการ หลายๆคณะ
ใช่ใช่มันก็ว่าจะทำเรื่องต่อไปทำเรื่องต่อไปเพราะผมเป็นประธานที่ดินเป็นประธานน้ำเป็นประธานหลายๆอย่างนะครับก็สามารถที่จะดูแลได้
นี้มันมีชื่ออดีตรัฐมนตรีก็ยังเสนอไปต่อ
เป็นเรื่องอะไร
คณะกรรมการ
ก็อันไหนที่มัน แล้วที่ใช้ตำแหน่งดูแลก็ไม่ได้ นะอันไหนที่ไม่เนี่ยถ้าใช้เป็นตัวบุคคลก็ได้
อย่างเรื่องฟ้าทะลายโจรรู้สึกว่ายังเดินต่อ
ฟ้าทะลายโจร ก็เดินต่อนะแต่ว่า เมื่อตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนตัวบุคคลนะ จะเปลี่ยนตัว
ก็คือยังมี ร้อยเอกธรรมนัส
ก็คงจะเป็นกรรมการนะ
ตั้งเข้ามาใหม่ครับเพราะว่า อาจารย์แหม่มกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยโดนตำแหน่ง
ก็ ไม่โดนตำแหน่งหรือว่าโดยผมก็ไม่รู้นะเขาตั้งกันยังไงนะ
แต่ตั้งใหม่เลยค่ะก็คือยังมี
ก็ เขายังทำได้อยู่เลยถ้าทำได้ก็ทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะ
ท่านค่ะในฐานะที่ดูแลทั้งท่านนายกในฐานะที่ดูแลทั้งท่านธรรมนัสก็คือทุกท่านก็คือรักกันดีแล้วก็ความสัมพันธ์ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราเข้าใจกันดี
ท่านค่ะวันนี้ที่เขามองกันว่าพรรคพลังประชารัฐคือความคือสุชาติของท่านเนี่ยคือสร้างปัญหาหรือว่าขัดกันแต่ในความ
ใครขัดใครขัดกัน
เป็นไปได้ คือสาธารณชนมองไงว่าอาจจะขัดกัน
ก็ไปมองเองอะสิ
แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขัดไม่ใช่
นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขัด
คือในวันข้างหน้ามั่นใจใช่ไหมคะว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะไม่เกิดความแตกแยก
ไม่ขัดนะ ไม่เจอแล้วมันเสียงมัน 100% อยู่แล้วทุกอย่าง โอเค
เป็นไปได้ไหมว่าวันข้างหน้าเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเลย
แต่กรณีท่านสุชาติ
ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามนายก
ท่านรองค่ะแล้วกรณีท่านสุชาติตันธรโชติกุลตรงเนี้ย
ใครนะ
ท่านสุชาติอะค่ะพันเอกที่จะไปตั้งพรรค
ก็เป็นเรื่องของเขาเพิ่งไปถามสุชาติมาถามอะไรผมแล้ว
ก่อนไปได้มีมาลา
อะไรนะ
ก่อนไปนี่ได้มาลาท่าน
มาลาเรื่องอะไรโอ้
พรรคพลังประชารัฐจะมีสัมมนาพรรค
ท่านนายกเขาก็ย้ายไปอยู่
อย่างนี้จะตั้งเปล่า
ไปอยู่นี่นะ
ตั้งพรรคหรือเปล่า
เขาก็มีสำรองไว้อยู่
บ้า
ตามหลักการแล้วของหัวหน้าพรรค
ไม่น้อยใจใช่ไหมคะไม่ได้เสนอ เอากับเด็ก
อ๋อ
<laughs>